คริสเตียนกับการลอยกระทง สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียนแน่นอนนะครับว่าทุกๆปีจะมีการลอยกระทงเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับและเมื่อวานก็เป็นวันลอยกระทงที่ผ่านมานี่เองนะครับประเพณีลอยกระทงนะครับเป็นประเพณีที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานและแม้ว่าหลายคนจะรู้ความหมายของการลอยกระทงนะครับ แต่หลายคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับมักจะมองว่าการลอยกระทงเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับหมายถึงว่าคนเริ่มมองว่าการลอยกระทงเป็นแค่ประเพณีแม้ว่าจริงๆแล้วการลอยกระทงนั้นมีความหมายทางศาสนาและเป็นเรื่องของพิธีกรรมนะครับซึ่งจริงๆแล้วการลอยกระทงอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าการลอยกระทงเป็นการขอขมาพระแม่คงคาเนื่องจากการกระทำของศาสนิกชนที่ทำให้น้ำเสียนะครับ และเราเองนะครับที่เป็นคริสเตียนเรามักจะมีคำถามว่าเราสามารถเข้าร่วมประเพณีการลอยกระทงได้หรือไม่ วันนี้วิถีคริสต์มีคำตอบ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินคำว่าประเพณีนะครับประเพณีเป็นสิ่งที่คนในชุมชนหรือในพื้นที่นะครับทำต่อกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับจนทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นประเพณีที่จะต้องมีการปฏิบัติกันต่อเนื่องและการลอยกระทงนะครับเป็นสิ่งที่คนทำกันมาอย่างต่อเนื่องและมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับและก็ทำให้เกิดการทำอย่างต่อเนื่องจนเป็นประเพณีในทุกวันนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปนะครับว่าความหมายของการลอยกระทงเป็นการขอขมาพระแม่คงคาซึ่งผมอยากจะย้ำข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ให้เราได้ฟังอย่างชัดเจนก่อนนะครับ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่5ข้อที่ 7-9 นะครับที่บอกว่าห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเราห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนเป็นรูปสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบนหรือบนแผ่นดินเบื้องล่างหรือในน้ำใต้แผ่นดินห้ามกราบไหว้หรือปรนนิบัติรูปเหล่านั้นถ้าหากว่าตามพระคัมภีร์นะครับชีวิตคริสเตียนเรายังคงจะต้องดำเนินอยู่ตามพระคำของพระเจ้าและแน่นอนว่าเรามีพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเพียงพระองค์เดียวการทำรูปเคารพหรือการเคารพรูปเคารพอื่นๆก็อาจจะนำไปสู่ชีวิตที่เราไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้าและแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราทำอาจจะทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยในชีวิตของเรานะครับและในวันนี้นะครับเรามี3ความจริงในเรื่องของการลอยกระทงที่จะนำมาแบ่งปันให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตคริสเตียนได้อย่างถูกต้องและการดำเนินชีวิตร่วมกันกับประเพณีไทยในสังคมปัจจุบันนะครับเพื่อที่เราจะยังคงเป็นแสงสว่างและเราเองก็จะยังคงมีความเชื่อที่มั่นคง เราไปฟังกันเลยนะครับ ความจริงอย่างแรกนะครับ คือการลอยกระทงเป็นพิธีกรรมทางความเชื่อที่ตรงข้ามกับความเชื่อของคริสเตียน ในความเชื่อของคริสเตียนนะครับ เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก แต่ว่าการลอยกระทงนะครับเป็นพิธีกรรมทางความเชื่อที่สะท้อนถึงรูปเคารพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆแล้วก็คือไม่ใช่พระเจ้าที่เรานมัสการนั่นเอง ดังนั้นแล้วนะครับ การลอยกระทงจึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าเรานมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เพียงผู้เดียว แต่ว่าก็มีคำถามที่เกิดขึ้นมาอีกอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าแล้วในปัจจุบันภาพของการลอยกระทงเปลี่ยนไปจากการเป็นขอขมานะครับ เปลี่ยนไปเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว หรือว่าเป็นการอธิษฐานขอการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ หรือว่าบางคนนะครับไปลอยกระทงก็เพียงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราไม่สามารถที่จะลบรากฐานหรือแก่นความเชื่อดั้งเดิมของการลอยกระทงได้นะครับ แม้ว่าเราจะไปลอยกระทงเพียงเพราะความสนุกสนานนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราไม่สามารถที่จะลบล้างความเชื่อที่เป็นรากแก่นดั้งเดิมของการลอยกระทงได้นะครับ ดังนั้นนะครับจึงเป็นสิ่งที่ดีกว่าถ้าหากว่าเราเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการลอยกระทง และแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นแสงสว่างในความเชื่อด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราเป็นคริสเตียนและไปลอยกระทง ความจริงอย่างที่สองนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องไปลอยกระทง แต่ไปใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัวได้ การลอยกระทงนะครับถูกจัดขึ้นเป็นหนึ่งในประเพณีนะครับ ดังนั้นเมื่อมีการจัดประเพณีเกิดขึ้น จะมีการรวมตัวกันของผู้คนนะครับ และนำมาสู่กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร หรือว่าเครื่องเล่นสนุกสนานนะครับ ที่อยู่ในตามพื้นที่ที่มีการจัดประเพณีดังนั้นนะครับเราเองก็สามารถที่จะไปมีส่วนร่วมในการใช้เวลากับครอบครัวของเราได้นะครับ ไม่ว่าครอบครัวของเราจะเป็นผู้เชื่อในพระเจ้า หรือว่ายังไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะครับ เราสามารถไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครอบครัวร่วมกันนะครับ ที่บ้านของผมนะครับ เวลามีการจัดงานลอยกระทงนะครับสวนสาธารณะก็จะมีการจัดกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คือการเอาลูกโป่งหรือว่าการปาเป้านะครับ ชิงช้าสวรรค์ เครื่องเล่นต่างๆนะครับ เอามาลง รวมไปถึงพวกร้านอาหาร หรือว่าร้านขายของ ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตลาดนัดที่เอามาลง เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาร่วมประเพณีลอยกระทงนะครับ สามารถที่จะรับประทานอาหาร หรือว่าทำกิจกรรมครอบครัวร่วมกันได้ คริสเตียนเองนะครับสามารถที่จะใช้โอกาสนี้ในการใช้เวลากับครอบครัว หรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนได้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราควรที่จะยึดความจริงประการแรกที่ผมได้บอกไปนะครับ คือการลอยกระทงเป็นพิธีกรรมทางความเชื่อ และเราเองที่เป็นคริสเตียนเราควรที่จะไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในพิธีกรรมในเรื่องของการลอยกระทงนั่นเองนะครับ แต่เรายังคงสามารถที่จะใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัวผ่านซุ้มกิจกรรมต่างๆ หรือว่าร้านอาหารที่เข้ามาเปิดได้นะครับ ความจริงประการที่3นะครับคือแสวงหาโอกาสในการเป็นแสงสว่างให้ชุมชน จากสถิติจำนวนกระทงที่เก็บได้ในปี 2565 นะครับของทางเว็บไซต์ The Standard นะครับได้นำมาแบ่งปันให้กับเราเป็นข้อมูลประชาสัมพันธ์นะครับ เราพบว่าปี 2565 นะครับคือปีนี้นั่นเองมีการเก็บกระทงได้ทั้งหมด 572,602 ใบนะครับในปี 2564 นะครับเก็บได้ 403,203 ใบนะครับและในปี 2563 เก็บได้ 492,537 ใบนะครับ ประเภทกระทงจากวัสดุธรรมชาติในปี 2565 นะครับคิดเป็นร้อยละ 95.7 นะครับและประเภทกระทงจากโฟมคิดเป็นร้อยละ 4.3 ภาพนี้กำลังสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่าผู้คนกำลังเอาใจใส่กับสภาพแวดล้อมมากขึ้นและเลือกที่จะใช้วัสดุที่สามารถที่จะย่อยสลายด้วยธรรมชาติเองได้นะครับมากขึ้นและลดการใช้วัสดุที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมในทางด้านลบนะครับ คริสเตียนเราเองนะครับก็สามารถมีส่วนร่วมในการเก็บกระทงที่มีการลอยไปแล้วเพื่อที่เราจะทำความสะอาดชุมชนของเราให้น่าอยู่ขึ้นนะครับและแน่นอนว่าในช่วงเวลาประเพณีลอยกระทงเราสามารถที่จะนำแสงสว่างทำกิจกรรมต่างๆเข้าไปสู่ชุมชนได้นะครับผมเคยมีโอกาสเปิดหมวกในงานลอยกระทงนะครับเพื่อที่จะนำเงินบริจาคทั้งหมดนั้นไปส่งมอบให้กับผู้ที่ต้องการเสื้อกันหนาวทางภาคเหนือนะครับและผมได้เงินมาจำนวน 4,000 กว่าบาทนะครับในคืนเดียวและนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราสามารถที่จะเป็นแสงสว่างให้กับชุมชนได้และเราเองที่เป็นคริสเตียนเราสามารถที่จะหาโอกาสและช่องทางในการแบ่งปันเรื่องราวดีๆผ่านกิจกรรมลอยกระทงได้นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับคริสเตียนเราเองมีความจริงอยู่มากมายนะครับในการดำเนินชีวิตร่วมกับประเพณีและวัฒนธรรมของไทยนะครับเราเองควรที่จะภูมิใจในการเกิดมาเป็นคนไทยนะครับและภูมิใจในประเพณีและวัฒนธรรมไทยแต่ว่าถ้าหากว่าประเพณีใดก็ตามที่นำเราไปสู่ความเชื่อที่ห่างจากพระเจ้าเราควรจะมีวิจารณญาณและสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการที่เราจะเลือกที่จะทำหรือไม่ทำสิ่งใดนะครับเพื่อรักษาความเชื่อของเราเอาไว้ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่10ข้อ22ถึง24นะครับที่บอกว่าเราทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์เราทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นทำให้เจริญขึ้นอย่าให้ใครเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น ผมอยากจะสรุปตรงนี้นะครับว่าเราสามารถที่จะเลือกที่จะทำสิ่งใดๆก็ได้นะครับแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะต้องไม่เดือดร้อนกับคนอื่นและความเชื่อของเราเองที่จะไม่สูญหายไปนะครับขอให้เรามีวิจารณญาณและก็สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าและที่สำคัญนะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเราช่วยให้เราสามารถที่จะเลือกและตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าในทุกวันนี้มีสิ่งล่อลวงและมีสิ่งที่ทำให้เราหลงหายไปกับความเชื่อได้อย่างมากมายนะครับแต่ว่าเราเองจะต้องรักษาชีวิตของเราเอาไว้เพื่อที่วันหนึ่งเราจะสามารถเป็นพระพรและแสงสว่างให้กับผู้คนอื่นๆได้ด้วยและนี่คือวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียนสวัสดีครับ